สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงที่เที่ยงแบบนี้นะครับผมโอ้โหอองรีเนี่ยเชื่อว่าเมสซี่ครับผมมีปัญหาเพราะลาต่างดาวแบบสะเทือนใจ เทอรี่อองรีครับผมอดีตแข้งชื่อดังเนี่ยมองว่าเลโอเนลเมสซี่ครับได้รับกระทบกระเทือนทางอารมณ์ครับหลังจากย้ายออกจากบาร์เซโลนาแบบไม่คาดคิด แข้งวัย 34 ปีเนี่ยเพิ่งอำลาทัพต่างดาวครับที่ฝากตำนานไว้กว่า 21 ปีครับย้ายมาค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วครับแต่ผลงานโดยรวมของเขาเนี่ยยังไม่ได้ถึงระดับที่ถูกคาดหวังจนตกเป็นเป้าวิจารณ์มาต่อเนื่องนะครับ ทางด้านอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างอองรีครับกลับมองว่านักเตะได้รับผลกระทบการย้ายทีมดังกล่าวเนี่ย ตอนที่เลโอเนลเมสซี่ต้องเสียน้ำตาตอนย้ายออกจากบาร์เซโลนาครับนั่นไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแผนเมื่อคุณคิดว่าคุณจะไม่มีวันได้จากสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแต่มันกลับเกิดขึ้นทันทีทันใดเรื่องนี้เนี่ยมันสร้างความกระทบกระเทือนทางอารมณ์ครับอองรีกล่าว ให้สัมภาษณ์นะครับ ผู้คนเนี่ยอาจมองว่าเขาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะเขามีทุกอย่างที่ต้องการที่ปารีสแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ตอนที่ผมย้ายออกจากอาร์เซนอลเนี่ยมาอยู่กับบาร์เซโลนามันต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าผมจะรู้สึกดีครับผมไปพร้อมกับอาการบาดเจ็บแต่ต้องผ่านช่วงอย่าร้องนะครับต้องเรียนรู้ระบบใหม่คุณเอาทุกเรื่องมาปนกันมันส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจแน่นอนนะครับ ก็นะครับต้องติดตามเพราะตอนนี้ฟอร์มของเมสซี่ยังไม่กระเตื้องด้วยนะครับผมมีอาการบาดเจ็บรบกวนอีกนะครับ <laughs> ต้องดูครับว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับสถานการณ์ของเมสซี่นะครับขอบคุณครับผมที่รับฟังในช่วงเที่ยงๆครับสวัสดีครับ